ดื่มกาแฟแก้ง่วงด้วยเนสกาแฟอเมริกาโน่กันนะคะ ใน 1 ห่อของเนสกาแฟอเมริกาโน่จะมีทั้งหมด 25 ซองนะคะ เขาชงง่ายมากๆ อันนี้เราใช้น้ำเย็นนะคะ ปริมาณ 100 ml เลือกมา 1 ซองเลยนะคะ ฉีกง่ายๆ ไม่ต้องใช้กรรไกรด้วยค่ะ จากนั้นเราก็เทลงในน้ำเย็นของเรา แล้วก็ใช้ช้อนคน ข้อดีของเขาก็คือสามารถละลายในน้ำเย็นได้ ซึ่งมันสะดวกมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญแคลอรี่ต่ำด้วย แล้วเราก็เติมน้ำแข็งลงไปอีก 150 นะคะ หรือว่าเอาปริมาณที่เราชอบนะ สูตรนี้จะมีน้ำตาลอยู่นะคะ จะมีอีกสูตรหนึ่งที่ไม่มีน้ำตาลเลย แต่ว่าตอนบ่ายเราอยากได้ความสดชื่น เราก็เลยเลือกสูตรที่มีน้ำตาล แต่ว่าแคลอรี่ต่ำ มันทำให้เราสดชื่นยามบ่ายทำงานได้เต็มที่เลยค่ะ